สวัสดีค่ะ EP นี้ก็จะต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ EP ที่ 225 นะคะ 225 เนาะ ยังเป็นวันที่ แม่ไปทำบุญ เนื่องในวันเกิดนะคะ วันที่ 20 มิถุนายนนะคะ วัดที่แล้วเราไปที่วัดหลวงพ่อโสธรเนาะ เราเดินทางกันช่วงสายๆนะคะ แล้วเราก็ มาแวะปั๊มสักครู่หนึ่ง <laughs> เข้าห้องน้ำ แวะปั๊มแล้วก็แม่ก็ถ่าย ระหว่างทางเนาะว่ามันเป็นอะไรยังไง แล้วทีเนี้ยมาแล้วมาถึงวัดสมานนะ อันเนี้ยเราจะมาถึงวัดสมานจะบอกว่าแม่เนื่องจากวันที่ 20 อ่ะมันตรงกับวันศุกร์แล้วคนไม่เยอะ ร้านค้าก็ ขายไม่เยอะเนาะเราก็เลย พอได้ถ่ายอะไรอย่างเงี้ยบ้าง ก็จะเห็นในคลิปก็จะเห็นว่าคนไม่เยอะนะคะ เนื่องจากวัน เป็นวันธรรมดาเนาะ ส่วนมากที่วัดเนี้ยแบบว่าวันหยุดวันอะไรอย่างเงี้ยเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากค่ะ แล้วก็โชคดีหน่อยตรงที่ว่าวันที่แม่ไปอ่ะเราสามารถ เดินสบายเดินสบายคือ ไม่แดดแดดไม่ร้อนไม่ใช่ว่าไม่แดดแดดแต่แดดไม่ร้อนเหมือน ท่านอำนวยอ่ะเหมือนประมาณว่า เราไปทำบุญเราไม่ร้อนใจเราสงบอย่างเงี้ยค่ะ ในคลิปแม่ก็จะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรมาขายบ้างเนาะก็จะของก็จะขายไม่ได้เยอะเท่ากับ วันที่เป็นวันหยุด อันนี้ก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่แต่ก็ยังถือว่ายังมีอยู่ พวกทัวร์พวกต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมามีมาเที่ยวอยู่เนาะ ปีนี้ แม่ก็รู้สึกว่าก็โชคดีคือเรา เป็นวันที่เราหยุดได้และเราสามารถได้มาทำบุญ ปีก่อนๆก็อาจจะไปทำบุญหลังวันเกิดเนาะแต่ว่าปีนี้ เราโชคดีที่เราได้หยุดวันที่เราเกิดพอดีเลยวันตรงวันคล้ายวันเกิดอะเนาะเราก็เลยได้มาทำบุญระหว่างทางแม่ก็จะดูข้าวของไปเนาะกว่าจะเดินไปถึงตรงองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่เนาะเราก็จะดูว่ามีอะไรที่แบบว่ามีบูชา มีอะไรที่จะซื้อบ้างอันดับแรกที่แม่มานะคะแม่มาถึงแม่ก็จะมาบูชาซื้อ พวกของไหว้ท่านนะคะว่าเราจะซื้อเป็นพวกกระเช้าผลไม้เป็นอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากแม่ก็จะซื้อเป็นกระเช้าผลไม้มีพวกมะพร้าวพวก สับปะรดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแม่ก็จะมาเนี่ย เนี่ยค่ะเหมือนทางวัดก็กำลังจะทาสีกำลังจะพ่นสีอะไรอย่างเงี้ยตัวรอบๆรอบๆองค์ท่านเนาะเนี่ยค่ะก็จะมีองค์เทพก็จะมีคือที่เนี่ยค่ะมีครบทุกมีครบเกือบครบทุกอย่างเลยค่ะทั้งพระทั้งเทพทั้งพญานาคทั้งเจ้าแม่กวนอิมคือมีเยอะเลยค่ะให้เราทำบุญเนาะซึ่งปกติตรงเนี้ย เราหลังจากที่เราไหว้เสร็จเราจะปล่อยปลาแต่เนื่องจากวันที่เราไปอะค่ะวันธรรมดาจะไม่มีตรงเนี้ยเนี่ยค่ะปกติตรงเนี้ยเราจะปล่อยปลา ทุกครั้งที่เราไปเราจะมีปล่อยปลาเราจะไหว้องค์พระพิฆเนศเสร็จเราก็จะปล่อยปลาแล้วเราก็ <coughs> แล้วเราค่อยไป ไหว้ที่อื่นเนาะเนี่ยค่ะด้านในเนี่ยคนไม่เยอะเนาะแม่ก็ มีโอกาสได้ปิดทอง พระองค์ทุกท่าน เนาะ ทีเนี้ยหลังจากที่ไหว้ตรงเนี้ยเสร็จ ปิดทองเสร็จเราก็จะมาขอโชคลาภหรือมาขอพรเนาะกับ เนี่ยค่ะจะมีหนูสองข้างเนาะให้เราใส่เหรียญใส่ตังแล้วก็เหมือนเป็นการ ถือติดสินบนหรือเปล่าเขาเรียกว่าติดสินบนเนาะแล้วเราก็ไปเหมือนไปขอพรท่านว่าอะไรยังไง ก็ออกมาเราก็จะมาเจอเนี่ยค่ะ คือเป็นที่ทำบุญที่ครบทุกสิ่งจริงๆเรารู้สึกว่าเราไปแล้วเราโอเค เนาะแล้วแต่เนาะแล้วแต่นานาความคิดของคนอื่นส่วนเราไปคือเราไปทำบุญที่ไหนมันก็แล้วแต่ว่าเราสบายใจที่ไหนเราไปได้หมดเลยค่ะอย่างแม่อะไม่ใช่ว่าเราจะไปแค่วัดสองวัดนี้เนาะแม่ก็ไปวัดแถวๆบ้านเราก็ไปมาแล้วอย่างเช่น ถ้าเจอเขาเรียกว่าอะไรอะวันสำคัญเราก็อาจจะไปนั่นหน่อยอันนี้คือแม่มาโยนเหรียญ โยนเหรียญว่าจะเข้าแบบโยนเหรียญใส่บาตรใส่อะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างแม่เกิดวันเสาร์ก็จะชอบแบบทำบุญเกี่ยวกับ พระประจำวันเกิดคือพระปรางนาคปกอันเนี้ยเรามาเห็น พี่โงกุล เราดู การ์ตูนเรื่องเนี้ย ตั้งแต่เด็ก อันเนี้ยออกมาเรามานั่งรอสั่งน้ำแล้วเรามาดูเอ้ยเรามาเห็นพี่โงกุลเอ้ยเราอะไม่ได้ เราน่ะเจอตั้งแต่จำความได้เนาะคือเรามีพี่ชายแล้วพี่ชายก็จะชอบดูการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยแบบผู้ชายเราก็จะดูแบบเนี้ยเราก็จะดูตามไปเนี่ยออกมาเราทำบุญเสร็จแล้วเนาะคือเราทำบุญคือบางที่เราก็ไม่ได้ถ่ายอะเนาะเราก็ออก มาเราก็จะมาเจอ เนี่ยมันก็มีหลายอย่างคือถ้าวันหยุดเนาะถ้าวันหยุดนี้จะแน่นคนจะเยอะเก้าอี้จะไม่ว่างมันจะแน่นมากตรงเนี้ย เนี่ยค่ะแม่มัน <tsk> มีครบทุกที่มันมีครบทุกอย่างจริงถ้ามาทำบุญตรงเนี้ย ถ้าไม่รีบเนาะเราสามารถใช้เวลาได้อยู่เป็นวันๆเลยนะคะตรงนี้เนาะถ้าใครยังไม่ไปอ่ะลองดูเนาะลองไปดูแต่เราว่าชอบในเราก็แบบว่าบางทีเราคิดจะทำบุญก็จะมีองค์ท่านเนี่ยแวบเข้ามาในหัวว่าเอ้ยอยากไปวัดนี้อย่างเงี้ยถ้าเราอยากไปวัดนี้เราก็จะไปอันนี้มาถึงบ้านแล้วค่ะ
เฮ้ยสิงโตกินนั่นยาบ้าง
อันนี้มาถึงบ้านเราก็จะซื้อพวก
ไอ้สิงโตกินนั่นยาเบี้ยบ้างอ้าวมานี่ก็มาทางนี้เลยมาทางนี้เลย
หมูพวกเนื้อพวก อะไรอย่างเงี้ยมาย่างมาให้หลานชายย่างให้ดูพี่โตพี่โตก็ยังอยากมีอารมณ์แบบอยากจะช่วยพี่โตอ่ะ
ไอ้ตัวป่วนของบ้าน แม่ฮะมันใกล้แล้วฮะแม่ครับแต่มันก็ร้อนๆครับ ไอพี่มาแล้ว
สงสัยเพราะว่าถ้าเราแม่อยู่อ่ะแม่ไม่ค่อยทำไง
พี่ก้าวมาแล้วสิงโตอยากกินจังเลย
อันนี้หลานอยู่หลานก็อยากจะทำอยากจะกินอะไรเงี้ยหลานก็จะก่อไฟอะไรเงี้ยกิน
จะโอ้โห อย่าโวยวาย
เนี่ยก็โวยวายเนี่ยโวยวายคือ
เธอโวยวายเธอน่ะโวยวายแม่มีโวยวายเหมือนแม่แหละ
อยากจะทำอยากจะช่วยแล้วมันหอมไง คือมันมีกลิ่นหมูย่างเนื้อย่างอะไรเงี้ยมันมีกลิ่นหอม
ไปแล้วบอกพี่ค่ะเลย
แล้วน้ำลายไหลอยากจะกินเนี่ยโวยวายคืออยากจะเข้า
อะไรอย่าโวยวาย สิงโตนี่ไม่ได้อะไรใจนี่เห่าทำไม
อันนี้คือโวยวาย คืออยากจะเข้ามา
อยากกินนี่เหรอ
แต่ก็กลัวร้อน
กินนี่เหรอ
<coughs> เนี่ยอยากจะเข้ามาแต่ก็กลัวไฟ
ไม่ได้
ยังกินไม่ได้เนี่ยเลียปากเนี่ย
นะ ยังยัง
ความโวยวายของเขาคือที่หนึ่งเนี่ยพี่แบงค์มาแล้วเนี่ยนั่งจ้อง
ยัง ชอบตังเดินอ่ะ ดูดิเคี้ยวตังเดินอ่ะค่ะ
นี่นั่งจ้องอยู่อยาก
ดู นั่งมองดูเตาถ่าน
จะช่วยจังเลยฮะสิงโตอยากจะช่วยครับแม่ครับ
นั่งมองดูเตาถ่านสิงโตอยากกินแต่สิงโตร้อนนะแม่
สิงโตว่ามันหอมดีอะครับเนี่ย
โอ้ยไอเนี้ยก็พลาดอ่ะ
ไอ้สิงโตจะกินบ้างไหมนี่ไง
สิงโตอยากกินแต่สิงโตร้อนนะแม่ฮะ
สิงโตก็จะอย่างเงี้ยเนี่ยวุ่นวายแล้วก็สิงโตอยากจะช่วยพี่แบงค์อะครับมันหอมมัน
สิงโต เห็นไหม อย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันร้อนนะ
คืออะไรอะแม่ครับ นี่คืออะไรอะสิงโตกินได้ไหมนะ
โต อย่านะ
ไอ้สิงโตกินได้หรือเปล่า
อย่าบอกว่าอย่านะ
นี่นอกจากที่จะเป็นพวกหมูพวกเนื้อแล้วเราจะซื้อ
ทาน ไป
อะไรนะกุ้งอะมาให้ย่างด้วยเพราะว่าหลานอยากกินกุ้งย่างเราก็เลยโอเคซื้อกุ้งมาให้หลานย่างด้วยเนาะนี่
เลย ยังวนเวียนวนเวียน
<coughs> ก็ดีหน่อยที่มีคนย่างให้ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านพี่ๆ FC นะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ มีอวยพรย้อนหลังมีอวยพรวันเกิดแม่เนาะขอให้พรที่พี่ๆ FC อวยพรมาขอให้ ย้อนกลับไปเนาะขอให้พี่ๆจงมีความสุขนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวย
ยาวแล้ว
<laughs> มีความสุขมากๆเนาะแล้วก็
สิงโตอยู่ไหนวะ
ขออีกอย่างหนึ่งเนาะอย่าลืมขอรบกวน
เดี๋ยวเลย
กดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้สิงโตจอมป่วนด้วยนะขอเป็นกำลังใจนะคะขอกำลังใจในการ ให้แม่ในการทำคลิปด้วยเนาะขอกำลังใจให้สิงโตด้วยนะ นี่ สำหรับคลิปนี้ แม่ขอบอกว่าไปแล้วนะคะไปแล้วสวัสดีค่ะ